เราเที่ยวด้วยกันในเฟสสามนะครับมีถึงสองล้านสิทธิ์เดี๋ยวเรามาสรุปรายละเอียดวิธีการใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันในเฟสสามกันครับ โครงการนี้ครับจัดมาเพื่อเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายให้ประชาชนได้ออกไปใช้จ่ายท่องเที่ยวภายในประเทศครับพูดง่ายๆก็คือช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้แก่ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยวนะครับให้มีรายได้อะเนาะ ส่วนสิทธิ์หลักจริงๆนะครับที่เราได้นะครับก็คือส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของโรงแรมรีสอร์ทที่พักค่าตั๋วเครื่องบินนะครับจากราคาเต็มที่เราเคยจ่ายจ่ายกันเนี่ยแหละหรือพูดง่ายๆว่าไปเที่ยวครั้งเนี้ยเราจ่ายแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่พักส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรัฐจะเป็นคนจ่ายให้ครับ แต่การไปเที่ยวเนี่ยต้องเป็นการข้ามจังหวัดนะครับไม่ใช่เที่ยวในจังหวัดของตัวเองหากหลายๆคนได้ใช้สิทธิ์ในเฟสที่หนึ่งที่สองไปแล้วนะครับก็จะมีการนับต่อจากเดิมในเฟสที่สามนี้ครับยกตัวอย่างครับในเฟสที่สองหากเราใช้ไปแล้วสองสิทธิ์นะครับเราก็จะเหลืออีกสิบสามสิทธิ์ถูกไหมครับแต่ถ้าใครนะครับผมใช้ไปเต็มสิบห้าสิทธิ์แล้ว ก็อันนี้ก็คือหมดสิทธิ์นะครับแต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือให้ชวนเพื่อนชวนแฟนนะครับชวนคนในครอบครัวไปแล้วก็ใช้สิทธิ์ชื่อของเขาตรงนั้นนะครับในการจองคนจองนะครับผมชื่อคนจองไม่ให้เขาไปอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะในครั้งนี้ต้องให้คนจองไปเพราะว่ามีการสแกนใบหน้านะครับเป็นการยืนยันตัวตน วันสุดท้ายของการจองนะครับจะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกห้า ครับการจองโรงแรมสิ้นสุดในวันนั้นแต่จะไปเที่ยวได้สิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมครับ เดี๋ยวเรามาในขั้นตอนแรกกันก่อนเลยครับสำหรับการลงทะเบียนนะครับเราสามารถไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม นะครับซึ่งคุณสมบัติเนี่ยก็ง่ายๆมากเลยนะครับอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปใครที่ยังไม่เคยลงนะครับก็สามารถไปลงในเว็บไซต์ได้ก็จะมีวิธีบอกนะครับอันนี้บอกเลยว่าไม่ยากทำตามขั้นตอนได้ง่ายๆเลยครับและถ้าใครที่เคยลงไว้แล้วเดี๋ยวเราข้ามไปขั้นตอนที่สองกัน ขั้นตอนที่สองครับผมการจองที่พักห้องพักนะครับก็สามารถจองผ่านออนไลน์ได้ครับซึ่งในส่วนเอเจนต์ครับจะเป็นแค่ตัวกลางในการรับจองนะครับจะไม่มีโค้ดส่วนลดพูดง่ายๆว่าไม่มีปุ่มให้กดลดในของตัวโครงการ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับหากเราเห็นราคาใน ตามเว็บไซต์ก็จะเป็นราคาเต็มแต่ถ้าเรากดสั่งซื้อสั่งจองไปนะครับราคาที่โชว์จะไปลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่เราจ่ายตังค์บนแอปเป๋าตังนะครับกรณีที่เราจองเรียบร้อยแล้วครับและอีกวิธีหนึ่งก็คือการจองโรงแรมโดยตรงนะครับก็คือเข้าไปดูผ่านเว็บไซต์ของโรงแรมนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือการเข้าไปในเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกันนะครับแล้วก็ไปดูค้นหาดูว่าในนั้นมีโรงแรมอะไรบ้างที่อยู่ในโครงการครับในส่วนของการจองและการเดินทางนะครับเราอาจจะต้องระบุวันล่วงหน้าอย่างน้อยเป็นเจ็ดวันและต้องไม่เป็นจังหวัดเดียวที่เราอยู่นะครับตามทะเบียนบ้านอันนี้ก็ยัง เขาก็ยังคงเดิมอยู่นะ อันนี้สำคัญมากนะครับสำหรับขั้นตอนการจองนะครับ ก็จะใช้เลขบัตรประชาชน โดยการจองเนี่ยจะใช้สิทธิ์คนจองหนึ่งชื่อเท่านั้นครับ ซึ่งสูงสุดต่อหนึ่งคนเนี่ยจะได้ถึง สิบห้า สิทธิ์ครับ แต่สามารถเข้าพักได้ถึง สอง คนครับ พอผู้จองจองเรียบร้อยเราก็จะต้องไปชำระเงินภายในเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีของวันที่เราจองนะครับ จะมีลิงก์ส่งมาเตือนนะครับ อันนี้เราจ่ายบัตรเครดิตไม่ได้นะครับ ต้องจ่ายเงินสดเท่านั้น แล้วก็จ่ายผ่านแอป G Wallet เท่านั้นด้วยครับสำหรับช่วงนี้นะครับเราก็เปิดให้จองแล้วตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาสำหรับคนที่จองวันที่ แปด ตุลานะครับ ก็สามารถใช้สิทธิ์ไปเดินทางไปเที่ยวได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะครับ ในการเข้าไปจองสิทธิ์นะครับ ผมสามารถจะเข้าไปกี่ครั้งก็ได้ แต่วันสุดท้ายของการจองสิทธิ์ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมครับ ปีหน้านะ แล้วก็ไปเที่ยวให้ทันภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถ้านับตอนนี้ก็ยังมีเวลาเหลือประมาณ สาม เดือนนะ ขั้นตอนที่สามครับก็คือการไปเที่ยวไปเช็คอินนะครับ เมื่อเราไปถึงที่พักแล้วการใช้วิธีเช็คอินก็เช็คด้วยแอปเป๋าตังนะครับ กับทางโรงแรมเขาก็ใช้แอปถุงเงินในการสแกน เหมือนเฟสหนึ่งเฟสสองนะครับ ถ้าคนเคยใช้แล้วก็จะเข้าใจ แต่ในเฟสสามนี้จะมีการสแกนใบหน้าเข้ามาด้วย แต่ว่าคนที่ลงชื่อสิทธิ์ของตัวเองที่จองไปเนี่ยยังไงก็ต้องไปนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นจะไม่ได้นะครับ ขั้นตอนที่สี่ครับก็คือคูปอง G Wallet ครับ เวลาเราเช็คอินไปเที่ยวแล้วนะครับตอน ห้าโมงเย็นของวันนั้นครับที่เราเช็คอินไปจะมีคูปองมูลค่า หกร้อย บาทนะครับเข้ามาใน G Wallet เราอาจจะต้องวางแผนการใช้คูปองสักนิดนึงว่าใน หกร้อย บาทต่อวันเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้อะไรยังไงบ้าง หรือจางบางคนจะรวบรวมไปใช้ในวันสุดท้ายนะครับ แต่เทคนิคง่ายๆก็คือเราอาจจะต้องค้นหาร้านที่ร่วมรายการไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ หาร้านอาหารที่เราอยากไปว่าเฮ้ยเขารับไหมนะครับผม แล้วก็จังหวัดที่ท่านไปเนี่ยมันโอเคมีตรงไหนที่รับนะครับ เอาไปใช้ก็จะได้ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็ยังเติมไปอีก หกสิบ เหมือนเดิม วิธีการใช้ก็เติมเงินเข้าไปในแอปเป๋าตังค์เหมือนใช้คนละครึ่งนะครับ แต่อันนี้จะเป็นแค่ สี่สิบ กับ หกสิบ ส่วนยอดเงิน หกร้อย บาทต่อวันนะครับ จะอยู่ได้ถึงเที่ยงคืนของวันที่เช็คเอาท์ แต่ถ้าเราไปสองคืนนะครับ สมมุติว่าเราไปเที่ยว สามวันสองคืนนะครับ เราจะมีเงินใน wallet เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เราก็อาจจะต้องเก็บไว้ก่อนก็ได้ เอาไว้ทานมื้อเย็นที่โรงแรมในวันสุดท้ายก่อนกลับก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคแล้วแต่คนเอาไปใช้ รวมยอดทีเดียวไปใช้หรือจะยังไงก็ได้ครับ แล้วแต่ว่ามื้ออาหารที่เราไปกิน ขั้นตอนที่ห้าครับก็คือส่วนลดค่าตั๋วเครื่องบินในการเดินทางนะครับสำหรับใครที่เดินทางโดยตั๋วเครื่องบินนะครับ หรือซื้อตั๋วเครื่องบินไว้เนี่ยตอนแรกก็ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินในราคาเต็มก่อนนะครับสำหรับบินไปก่อนแล้วก็บินกลับมานะครับ ถึงจะมาทำการขอคืน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ยอดที่ขอคืนนะครับ จะไม่เกิน สามพัน ถึง สองพัน บาท แล้วแต่จังหวัดที่เราไปนะครับ สองพัน กับ สามพัน นี่คือและตามที่นั่งนะ ไม่ใช่ยอดรวมทั้งหมดนะครับ ต่อที่นั่งนะครับสมมุตินะครับ หากจองห้องพักห้องเดียวแต่ไป สิบ คืนนะครับ อันนี้ก็จะได้ค่าส่วนลดตั๋วแค่ สอง ใบเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเขาดูจากห้องพักจำนวนห้องพักว่าห้องหนึ่งห้องได้แค่ตั๋ว สอง ใบนะครับ สมมุติถ้าไป สี่ ห้องก็จะได้ตั๋ว แปด ใบ อันนี้ก็ไปทำส่วนลดกันได้นะครับผม โดยวิธีการนะครับก็เข้ามาในเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยแหละครับผม แล้วก็ไปหาปุ่มเมนูที่ว่าขอคืนค่าตั๋วเครื่องบินนะครับ กรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ใส่เลข booking number นะครับ หรือเลขไฟล์อันนี้ผม ไม่แน่ใจจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็กรอกเข้าไป แต่มันจะมีทริคอีกนิดนึงที่แนะนำนะครับ ก็คือเราควรจองตั๋ว ไปและกลับในครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าเวลาเราเข้าไปทำในระบบเนี่ย เวลาเราใส่เลข booking นะครับ เราจะใส่ได้แค่หนึ่งเลขเท่านั้นนะครับ มันไม่สามารถใส่ได้สองเลข แต่ถ้าเราบินคนละไฟล์มันจะมีสองเลข เวลานั้นเท่ากับแล้วว่าเราขาดทุนนะ เราจะได้แค่ไฟล์เดียวนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็รอประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ในส่วน สี่สิบ เซนต์ก็จะเด้งคืนเข้าในแอปเป๋าตังของเรา ก็รอนิดนึงนะครับผม ก็ช่วงนี้คนไปเที่ยวเยอะ ตั๋วเครื่องบินก็อาจจะเงินเข้าช้าหน่อยนะครับ รวมๆแล้วก็ไม่ยากนะครับ แต่รายละเอียดก็ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงตอนที่เราซื้อ ตอนที่เราจ่าย หรือตอนที่เราไปเช็คอินหน้างานนะครับ และที่สำคัญนะครับ ต้องวางแผนดีๆ เพราะว่าเวลาเราจองไปแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนแปลงอะไร หรือเปลี่ยนวัน เปลี่ยนอะไรเนี่ยจะยุ่งยากมากนะครับ ยังไงเราตอนจองก็ดูเรื่องวันเวลาให้ถูกต้องให้แน่นอนครับยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับ เที่ยวให้สนุก เที่ยวแบบมีความสุขนะครับ รักษาสุขภาพป้องกันโควิดกันด้วยนะครับ ใส่แมสด้วย ไปไหนก็ต้องระวังตัวกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้ อ่ะ ที่สำคัญไม่พูดไม่ได้ ไปเที่ยวแล้วอย่าลืมหามุมถ่ายรูปสวยๆไว้เช็คอินครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจครับ หรือถ้าใครมีคำถามทิ้งไว้ด้านล่างครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย